สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าครับอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ กับอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเวทีเครื่องเสียงครับบริการ เวทีเครื่องเสียงภาพยนตร์ก็มี รถแห่รถหน่อยรถใหญ่ก็มีเบิดเด้อครับเด้อนี่ครับว่างครับอ่ะ นะครับหลังจากสงกรานต์ผ่านไปเออ เวทีก็เงียบเหงาเนี่ยจักน้อยผลนะบ่มีงานครับเออฝากไปนั่นเนี่ยครับ เจ้าภาพนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมนะครับฝากการฝากงานอุบลสายัณต์ซาวด์เฮานี่เด้อ เงียบดีๆครับช่วงนี้ หาออกพรรษามานี่อ่าผลบุญของไฟก็ยังมีนั่นละนะครับฝากไว้น้ำเนี่ย นะครับไปหาเครื่องหาวิธีว่าท่านใดนี่บนสายัณต์ซาวด์เฮา ว่างทุกหน่วยครับทุกชุดทุกขนาด อ่าอยากได้แบรนด์ใดนี่ก็เลือกเอาหลุด แบรนด์ว่าเทคแบรนด์จิบแบรนด์เอาไม่เจอมีบัดพูดอะ แห่หน่อยแห่ใหญ่มีบัตรครับผมเวทีออนทัวร์แห่งจอดมิดซีดี เออ สงกรานต์กับพ่อมีหลังสงกรานต์เงียบเนี่ยจังน้อยครับ ฟังไหมครับเจ้าภาพผู้จัดการจัดงานอยากเอาไปกรุงเทพกรุงไทยคุณละชลบุรีระยองไหนเบิดครับไปเบิดครับมาตาจ่างเนาะ เอออยากได้ไป ทั้งนักร้องแดนเซอร์ นักดนตรีก็ได้เบิดครับทั่วฟ้าเมืองไทยเฮา เออหรือสิจ้างตะวีที่เครื่องเสียงไปก็ได้เบิดครับผม เออเครื่องปั่นเฮาก็มีนำเออ นี่ครับ นะครับไป ออกการออกงานช่วงนี้ก็ระวังฟ้าระวังฝนเนี่ยนะครับเด้อบ่ว่าจะสิผู้ออกงานหรือผู้อยู่บ้านอยู่ซอง ก็ระมัดระวังนะครับพายุโซนร้อนช่วงนี้กำลังเริ่มระบาดเด้อ เออไฟธรรมชาติเฮา เออมันบ่แน่บ่นอนเนี่ยครับซุมื้อนี้ขนาดไอ้ ขนาด ยังก็ไอ้ แผ่นดินไหวเออบ่เคยมีก็ยังมีนะบ้านเฮาจังได๋ก็ฝากทุกผู้ทุกคน เหตุงาน ตรงได้ก็สร้างครับระมัดระวังกันนะครับ เบิ่งพยากรณ์อากาศอยู่เรื่อยๆนะครับเด้อช่วงนี้ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวนี่มันก็ได้ กลายเป็นมีพายุแน่มี ฝนตกแห้งแน่เออ ดินถล่มเพราะว่า เออ แผ่นดินไหว ฮะจังได๋ก็ฝาก เอฟ ซี อุบลสายัณต์ซาวด์ ฝากอุบลสายัณต์ซาวด์ไปกับ เอฟ ซี เพราะมันฝาก เอฟ ซี ไปกับอุบลสายัณต์ซาวด์อ๋อว่าผิดแล้วครับเนาะ <laughs> ฝาก อุบลสายัณต์ซาวด์ไว้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนี่เด้อครับผม นี่นะครับวางการวางงานครับช่วงนี้ครับ ฝากอุบลสายัณต์ซาวด์เฮา ใบน้ำอมอกอมใจพี่พี่พี่น้องๆนะครับ ผู้ ที่จะว่าจ้างอุบลสายัณต์ซาวด์เฮาช่วงนี้ ว่างครับ หามือหาเวียนไม่โดดช่วงนี้ว่าง ว่างเงาครับผม เพราะช่วงหน้าฝนช่วงสิบฤดูกาลเออประมาณนี้นะครับเอ้าจังไรก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้สำหรับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ